ค่ะรายแรกก็อยู่ป.6 นะคะอายุ 12 ปี น้องได้รับการประเมินว่ามีสมาธิสั้นแล้วก็เรียนรู้ช้ากว่าปกตินะโดยทั่วไปพฤติกรรมก็เรียบร้อยดีนะแต่น้องมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพมีการเจริญเติบโตของสองด้านไม่เท่ากันทั้งขาก็ไม่เท่ากันนะกระดูกหน้าอกเนี่ยยื่นออกมา กระดูกข้างหลังก็ยื่นออกมาเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็ได้รับการรักษาอยู่นะคะที่โรงพยาบาลสันทรายส่วนใหญ่แต่ว่าปัญหากระดูกของน้องเนี่ยไม่มีผลกระทบต่อปอดและหัวใจนะเพราะฉะนั้นการทำงานทั่วไปเนี่ย ดีนะ
การใช้ชีวิตปกติแต่ว่า
ใช้ชีวิตปกติค่ะ
เดินเหินอะไรไม่ปกติ
เดินนิดหน่อยจะหน่อยแต่ตอนนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลก็นัดไปรับรองเท้าที่ปรับความสูงให้เสมอกันอยู่รายนี้เนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยก็อยู่ในความดูแลของแพทย์คุณหมอก็แนะนำในเรื่องของการใช้ชีวิตว่าห้ามวิ่งห้ามกีฬาหนักๆอะไรต่างๆค่ะ
เดินเดินนิดหน่อย กิจกรรมประจำวันนะคะ
เนาะ
ครอบครัวเด็กคุณพ่อคุณแม่ก็ทำงานอยู่แล้วคุณย่าก็ดูแลดีเราก็คงอาจจะต้องดูติดตามดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับรายที่สอง
ก็เป็นเคสทางกายภาพเหมือนกัน
อันนี้น้องโตขึ้นหน่อยอายุ14 ขวบแล้วนะคะก็อยู่ม.2 อยู่กับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทำงานอยู่ใกล้ๆก็ถือว่ารายได้ตามค่าแรงขั้นต่ำแต่ว่าปัญหาสุขภาพน้องเนี่ยดูแล้วค่อนข้างเยอะหน่อยกระดูกสันหลังคดค่อนข้างเยอะด้วยโก่งไปข้างหลังน่าจะคดทั้งสองแนว
ทางด้านขวาเนี่ยจะคดเยอะหน่อย คือการคดของกระดูกนะคะ ซึ่งมาเห็นจริงๆที่แม่เขาพูดนะคะว่าเริ่มโต เขาจะไปรักษาที่2โรงพยาบาล 1โรงพยาบาลสันทราย ซึ่งใกล้กับที่ทำงานของคุณแม่นี่อาจจะเป็นโรคทั่วไป เจ็บไข้ได้ป่วยทั่วไป แต่ในเรื่องการกระดูกเนี่ยเขาจะไปที่นครพิงค์ ซึ่งเขามีบัตรของผู้คนพิการเอื้อในการรักษา คือประเด็นตรงนี้คือสำคัญมากก็คือว่าถ้าสมมติว่ากระดูกเขายังไม่คงที่จนกว่าเขาจะอายุคงที่จนถึงอายุ 20 ถึงจะมีการผ่าตัดได้นะคะ ถ้าอายุ 20 เขาผ่าตัด คนนี้จะมีเคสพิเศษนิดนึงก็คือกระดูกเขาโค้งมากก็ไปทำให้เบียดบังที่ปอด พอปอดก็ทำให้เกิดการหอบเหนื่อยผิดปกติหน่อย เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะมีปัญหาเรื่องของการระบบหายใจนะคะ ก็เลยแนะนำในเรื่องของคุณแม่ว่า คุณจะต้องขอในเรื่องของการใช้ยาพ่นฉีดด้วยเผื่อฉุกเฉินในโรงเรียนได้มีการย้ำเตือนโดยทั่วไปก็ไม่ค่อยหนักใจถ้าสมมติว่าเขาอายุ 20 เขาได้รับการผ่าตัด ในเรื่องของระบบหอบหืดแล้วก็คงจะดีขึ้นเพราะกระดูกไม่ต้องเบียดบังที่ปอดมากขึ้นนะ
แล้วน้องทั้งสองคนนี้ถูกประเมินว่าเป็น LD ด้วยหรือเปล่าคะ
ทั้งสองคนค่ะ
ทั้งสองคน
เป็นเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็อีกประเด็นที่หนูอยากจะพูดถึงก็คือเมื่อกี้อาจารย์ปู่ก็ได้ถามที่โรงเรียนมีเด็กที่ถูกประเมินว่าเป็น LD เนี่ยกี่คนโรงเรียนเขาก็แจ้งว่า140คนประมาณแล้วก็ถามว่าแล้วมีครูที่มาดูเคส special แบบเด็กพิเศษกี่คนมีแค่2คนต่อแบบ140ก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีให้มีครูที่สามารถมาช่วยเหลือดูแลเด็กที่เยอะกว่านี้
กรณีเด็กที่มีปัญหาทางด้านกายภาพ วิธีการจัดการและแก้ไขปัญหาได้แก่ 1. การสังเกตลักษณะเบื้องต้น หากพบว่าเด็กน่าจะมีปัญหาทางด้านกายภาพ สามารถดำเนินการตามข้อ 2 ซึ่งก็คือ 2. หากพบเด็กที่มีปัญหาทางด้านกายภาพ กรณีที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ แนะนำให้ประสานไปยังโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ หรือโรงพยาบาลนครพิงค์ 3. แพทย์จากสถานพยาบาลนั้นๆ จะทำการวินิจฉัยวางแผนการให้การรักษาหรือการผ่าตัด ระหว่างรอการผ่าตัดให้ปฏิบัติตามคู่มือที่เกี่ยวข้องกับประเด็นปัญหานั้นๆ เพื่อระวังผลกระทบต่อส่วนอื่นๆของร่างกาย อาจมีการขอยาเพื่อการช่วยเหลือปัญหาที่อาจเกิดระหว่างการรอการผ่าตัด 4. ระหว่างที่รอการรักษาหรือการผ่าตัดอยู่นั้น ผู้ปกครองและครูเป็นกำลังสำคัญที่ต้องช่วยกันติดตามอาการและรายงานต่อผู้เกี่ยวข้องอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพื่อการแก้ไขปัญหาที่มีประสิทธิภาพสูงสุด 5. หลังจากนั้นจะมีการนัดหมายเพื่อทำการรักษาหรือการผ่าตัด 6. เมื่อการรักษาหรือการผ่าตัดเสร็จสิ้น ผู้ปกครองและครูต้องช่วยกันติดตามอาการอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพื่อการแก้ไขปัญหาที่มีประสิทธิภาพยั่งยืน ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ทางผู้ปกครองต้องตรวจสอบสิทธิในการรักษาพยาบาลของเด็กและผู้ปกครอง กับสถานพยาบาลที่ตนเองสังกัด หรือสถานพยาบาลที่เกี่ยวข้อง